ย่องเข้าไปหาเขาเลยไปหากอล์ฟอ่ะสีกากอล์ฟไปมา อ่ะป๋าวัดนั่งก่อนฉันเหลวกับเล็กไว้ป๋า นั่งก่อนสลับกับเล็กไปก็ได้ แบ่งแบ่งกันไปเล่นเล็กมันเล็กไม่ได้เล่นเลย เล็กไม่หมูเหมือนพวกเรานะเล็กตั้งใจเดินหน่อย
อ้าว เหรอ
เพราะคนเขามาเขาต้องการมาหาแต้มจากเราเราก็หาแต้มเขาไป
อืม
อ๋อดี ห้ามลุมนะเข้ามาเดียวไม่มีลุม
อืม
ฮะ ผม ผมฟังอะไรผิดไปหรือเปล่าพี่ทุย
ป๋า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 วาดห้ามลุมนะผมไม่ลุมผมนั่งดูเฉยๆแล้ว
โอ้ผมว่าคนห้ามในตัวดี คนมือหนึ่งเลยพี่ทุย
แต่คงไม่มั่วไอ้
เขาเอาเม็ดมาล่อแล้วด้วย
สองหนึ่งแล้วไหม
แล้วก็จะเบี้ยยกแผงไปเลย
ไม่รู้ผมไม่บอกเลยผมไม่บอกนะปล่อยให้ใช้ด้ามใช้ฝีมือ
เคยเล่นอย่างนี้กับไอ้อ้วน เคยเล่นจะกินเอาล่องเม็ดแล้วมันโหมันมาเป็นแผงเลยน็อกเคโอ
เฮ้ยแต่ร่องเมทัลเดินเล่นดีนะเขาเรียกเรียกโพงกระลอกอ่ะ
แต่ล่องนี้แต่ตอนนี้ไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้
โพงกระลอกอ่ะเห็นพวก
เบี้ยเขาเยอะ
พวกพวกพวกบุญสืบเขาเล่นงานอ่ะโพงกระลอกถ้ามีโอกาส
แล้ว แล้วเขาไวกว่า
แล้วโพงกระลอกมันไปได้ดีนะเปิบเปิบเปิบ
กินเข้าไป
กินสองไปเลย ถอย
อ้าวอื้อหือเสียแผลบเลย
เล็กไม่เอานะไม่เล่นอย่างหมีนะเอาม้าไปแลกเบี้ยไป <laughs> ไม่ได้แล้วเดินกับเขาเดินแต้มหน่อย
หืม อ้าวทำไมอ่ะ ไม่ได้เหรอ
มา เดี๋ยวนี้ไอ้หมีมันเดินไปเดินมันก็ยิ้มหัวเราะเลยเอาม้าไปให้มันกินอย่างเงี้ย เราต้องเดินเต็มที่หน่อยไง อ๋อ ผมไปแข่งขันกับเขาอยู่เสมอเขา
อืม
ไม่ไหวก็เปลี่ยนเป๋าวัดมั่งนะสลับดอกกันไป
กินเข้าไป
ก็ทำเหมือนเราเลยพูดแล้วก็ไม่ทำ
นี่ตรงนี้กิน เสือถอย
ไปใส่เข้าไปอีก
อืม
ไปสมิงพรายลูกพ่อ
แทง
เข้า เข้าไปหากินในนี้เลย
ไอ้ไอ้แต้มนั้นนะที่ที่ที่เล่นที่แรกอ่ะถ้าถอยโคนถ้าไปติดโคนแพ้นะ ที่ที่ไม่สละโคนอ่ะเออที่ที่เราสละไม่สละโคนแล้วโมจะไปติดโคนนะผมเข้าไปตีข้าแพ้ไหม
ที่ที่กินบอก อ๋อ
เอาชัวร์ๆเลยอาจารย์
ก็แต่มันมันมันทิ้งที่หลังได้เท่ากันอยู่ดีก็ก็ก็ทิ้งคนอยู่ดีแต่ทิ้งจังหวะสองไง
อืม
แล้วมาได้จังหวะลูกไม้อีกโอ้โห ไม่น่าจะ เดินดี
รู้ครับ สับครับเอาตัวไหนไว้ น่าจะต้องเก็บมาไว้นะ
โอ้ยเล็ก
เหนื่อยเลยจ้าโอ้โห
ลุกครับ
เหนื่อยเลย
เสร็จเลย
กินครับ
อื้อหือ
ลุกครับ
อื้อหือหมดตัวแล้ว
โอ้ ยเล็ก
ได้ที่เผลอครับกินเล็กเข้าไปเลย
ป่าเปาว่าตายหัวเลยเปล่า
เล็กใหญ่ไม่งอก
อื้อหือมากันเป็นชุด
ไปหวงเบี้ยตัวเดียว
นะ
ทีหลังให้กินไปเลยเบี้ยนึง
ครับ
เออมามาแบบ แต่ว่าบอกว่ามาเงียบๆเงียบๆนี่ไม่ดี
โอ้โหเมียตัวเดียวจริง ยับ โดนตัวนู้นอีกอ่ะหมด
เรากินไปเรามีเยอะ
กินนี่ครับกินได้กิน
ตัวเรามีเยอะ ตัวเรามีเยอะ
กินเข้ามาครับกินเข้าไปอีกกินได้กิน
โดนเข้าไปอีกเอา
หืม กินเข้าไป
ตามเข้าไปกิน
อือหือ
กินให้หมด
ว้า
กับอาจารย์สืบวิชากินกินก็
ดิ้ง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 
ต้องเอาโคนกินใช่ไหม ตอนทุ่ม กินเข้าไป
ดุจังเลย
พันพันหนึ่งเลย
ดุจังเลย
ฮะ
อย่างนี้ดีกว่าได้ทำมาได้ทำเยอะลุกครับ
กระดานล่ะ
ก็กินด้วยครับ
กระดานละห้าสิบมาเปลี่ยนคนดุจังเลยดูจะเอากระดานละร้อยดุจริงๆไม่ได้ปาดแห
แล้วมึงปอดแหกอ่ะ แล้วมึงไม่เอาอ่ะ
ลุกเข้าไป
แล้วแล้วแล้วตกลงได้
ไม่อยากจะอะไรมากมายก็เอาก็เอาก็เอา
ร้อยเลย
ร้อยก็ได้ก็ร้อยก็ร้อย
ลุกครับ
ไม่ได้กี่กระดาน ไอ้จ่านี่แม่งเล่นได้ไปหกเจ็ดกระดานไม่เจ็ดร้อยกว่าบาทแล้วมั้ง
ไม่ไม่ได้ลุกครับเอามาเอามาออก
เลยตามสบาย ไปหาน้ำกินกันดีไหม
อืม
จ่านี่มันไม่เคยเลี้ยงน้ำเปล่า
ดุเหลือเกินวันนี้ดุวันนี้มาดุ เอาเอาวัด
ไอ้จ่าเลี้ยงน้ำเปล่าหวัดขวดหนึ่งน้ำเปล่ามึงได้มึงมาไม่เคยเลี้ยงเขาเลย
อะไร
ผู้หลักผู้ใหญ่เลี้ยงเขามั่งเอ้ยกูไม่ต้องเลี้ยงหรอก เล็กเล็กเลี้ยงมั่ง
โดนกลางกระดานเอาไว้ครับ
เขาถอยโคนได้ครับ
อืม
เขาถอยโคนกันได้
ไปจ่า
จะโดนกลางกระดานเอาไว้
เนี่ยเนี่ยสามขวดสี่ขวดเนี่ยอ่าน้ำเปล่า
เอาซื้อน้ำ
สามสี่ขวดนะมาเลยสี่ห้าขวด ไม่เคยเลี้ยงใครเลยแบบนี้ เฮ้ยไปยังไงนะเล็ก
ลุกครับ
อืม
เดี๋ยวจะจนเอานะน่ะ
อืม
นี่ฟรีอีกตัวโอ้โหเละเลย
ไม่ได้ครับตาเรือ
ได้ตาเรือ
อ๋อ
หมด นี่ตัว
กินเข้ามา
แก้ตัวแก้ตัวแก้ตัวมาแก้ตัว
อืม
ได้ตัว แน่
อื
เลย
ม